สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ คุยกันอีกสักคลิปนะครับ และเดี๋ยวต้องไปทำธุระอะไรต่างๆเนี่ยนะครับผม ท่านลองคิดดูนะครับ การทำอะไรเนี่ยที่มันได้เปรียบนะครับ มันก็ก่อเกิดประโยชน์ที่มากมายมหาศาลนะครับ อย่างเวลาเราจะไปทำงานเนี่ย หรือเราตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับ เราอยากเรียนโรงเรียนดังๆ เราอยากได้ที่หนึ่ง เราอยากมีเกรด A มีอะไรต่างๆ เกรด C อยากเข้าไอ้คณะดีๆ จบมาจะได้เงินเดือนสูงๆ ใช่ไหมครับ พอเราเข้าไปทำเราก็อยากจะไต่เต้าไปสู่ตำแหน่งที่เป็นหัวหน้า เรียนสูงๆด็อกเตอร์นะครับทำงานวิจัยจนกระทั่งเป็นศาสตราจารย์ เมื่อไปถึงจุดนั้นเนี่ยเราก็จะสบาย การหาเงินก็เหมือนกันครับผม การหาเงินเนี่ยถ้าเราอยู่ในจุดในตำแหน่งที่เราสามารถหาเงินกับมันได้อย่างสบายๆ โดยที่เราได้เปรียบ โหราศาสตร์ ดาราศาสตร์ สามารถที่จะเห็นภาพในอนาคต ว่าภาพของตลาดแต่ละตลาดจะขึ้นหรือลง และเรานำมาใช้ทำเงินทำกำไรได้สบายๆทุกวัน นะครับ เราไม่ต้องไปนั่งเฝ้าแผง ไม่ต้องไปนั่งรถ 3-4 ต่อไปทำงานประจำเราไม่ต้องไปลงทุนก่อน ไปเซ้งไปจ่ายแป๊ะเจี๊ยะ เมื่อขายดีเสร็จมีร้านมีคู่แข่ง มาบาฟมาถล่มราคากันนะครับ ขายดีห้างไล่ เอานู่นมาเสียบ เอานี่มาแทน ทุกสิ่งทุกอย่างไปยืมจมูกคนอื่นหายใจ ชีวิตเรามันก็สั่นคลอนใช่ไหมครับผม ตลาดหุ้นเนี่ยเมื่อเรามีความรู้ ตลาดหุ้นมันเปิดออนไลน์ตลอด เงินทองมากมายมหาศาล ตลาดหุ้นใน 50,000 ล้าน ทั่วโลกรวมทั้งหมด 10 ล้านล้านบาทต่อวัน เราจะเลือกเล่นตลาดไหนก็ได้ เลือกหาเงินณเวลาไหนก็ได้ นั่งเฉยๆ เราสามารถที่จะมีสมาร์ทโฟน ที่จะกดแต๊กแต๊กแต๊กซื้อขายเทรดทำกำไรทำเงินได้ เมื่อเราล่วงรู้ว่ามันจะไปในทิศทางไหน มันจะขึ้นหรือมันจะลง จากตำแหน่งดวงดาวทางดาราศาสตร์ ซึ่งมันเหนือกว่า fundamental ปัจจัยพื้นฐาน มันเหนือกว่า technical เนี่ย ถ้ามันได้ผลเนี่ย มันคงได้ผลมานานแล้ว ไอ้ technical เนี่ยเป็นร้อยๆตัว ที่เขาไปเรียนแล้วเรียนอีก จริงๆมันได้ผลน้อย หรือมันแทบไม่ได้ผลเลยใช่ไหมครับ ส่วน fundamental เนี่ยไปติดตามข่าวสาร ติดตามปัจจัยพื้นฐาน ไปติดตามไอ้พวกไอ้ผู้ถือหุ้นว่าจะไปขยายกิจการ จะไปลงทุนเพิ่ม ไปทำอะไรต่างๆ มันช้า มันไม่ได้ผล สุดท้ายแล้วผมมีชื่อเสียงในวงการนี้เพราะโหราศาสตร์ดาราศาสตร์ ซึ่งสามารถคำนวณอนาคตได้ ซึ่งเป็นที่ฮือฮาที่สุดมาตลอด 20 ปีในวงการตลาดหุ้นไทยนะครับ ในบ้านเราเนี่ยแหละ ผมมีชื่อเสียงในวงการนี้ 20 ปีก็ในตลาดหุ้นไทยในบ้านเรานี่แหละ แล้วก็มีงานวิจัยตลาดหุ้นทั่วโลกด้วย ก็ยิ่งดังเข้าไปใหญ่ มาเรียนกันนะครับมาเรียน